ポカリスエット。
โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนจาก Overtopup ราคา พันแปดร้อย ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน FIFA Point โอ้โห ราคานี้ถูกมากๆนะครับทุกคนสำหรับชาว พี ซี และใช่ครับ นอกเหนือจากเกม FIFA เนี่ย Overtopup เขารับเติมเกมอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกมมือถืออย่าง FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี แล้วก็เกมกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะทุกคน ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยก็กดไปที่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Overtopup ทางที่ผมโชว์บนรูปนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ แล้วชาว PlayStation ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรนะเพราะว่ามี FIFA Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line at Rich Boy นะครับ บนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ สวัสดีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด หรือวันที่ สิบเจ็ด เวลาตีหนึ่งนะครับ ก็ อ่า มาแล้วนะครับ วันนี้วันพฤหัสจะไม่ใช่วันอัปเดตใหญ่นะ มาขั้นก่อนด้วย Mbappe Player of the Month นะครับ มาตามนัด แล้วก็ค่าทำเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สองล้านสองถึงสองล้านห้าครับ ค่าทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน stat เดี๋ยวไปดูเทียบพร้อมกันนะครับ นอกจากเหนือจากนั้นยังมี เอ่อ triple upgrade แปดสิบห้า บวกมาอีก โทเค็นอันเก่ายังไม่ได้ทำ แต่โทเค็นอันใหม่มาในรูปแบบมาคุย match up ในส่วนของโอลิมปิก มาร์เซย์แล้วก็ นีชนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับสำหรับโทเค็นอีกอันหนึ่ง อันอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำ แปดห้า บวกเปิดคนดูในไลฟ์เช่นเดิม ส่วนบัปเป้ เดี๋ยวก่อนจะวิเคราะห์พลังไปดูค่าทำกันก่อนนะครับ ค่าทำมี แปดสิบสี่ บวก Team of the Week หนึ่ง อันหนึ่งเป็น แปดสิบห้า อันธรรมดา แล้วก็ แปดสิบห้า บวก Team of the Week อีกหนึ่ง แปดสิบหก แล้วก็ แปดสิบหก บวก Team of the Week อีกหนึ่ง แล้วก็ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบเจ็ด บวก Team of the Week อีกหนึ่ง แปดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบแปด บวก Team of the Week อีกหนึ่งนะครับ รวมถึง แปดสิบเก้า บวก แปดสิบเก้า นะครับ ไม่มี Team of the Week ซองที่อยู่ข้างในเป็นซอง ห้าหมื่น ซอง สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ซองเล็กๆ ย่อยๆ ยิบย่อยขายได้ทั้งหมดนะครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า แต่มูลค่าซองเนี่ย เกินแสนแน่นอนนะ ถ้าหากว่าตีมูลค่า สองล้าน แล้วถ้ามีตัวย่อยเยอะ ก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ฟังนะว่าสายไหนควรทำไม่ควรทำนะครับ โดย stat เอ็มบัปเป้เนี่ย แทบจะไม่ต่างจากตัว เก้าสิบสาม แต่ว่าในส่วนของ physical เนี่ย เท่ากับตัวส้มหรือตัว Headliner เลยนะครับ อี เอ จัด stat มาได้ล่อเป้ามากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเทียบนะครับ เข้ามาที่ฟุตบินนะครับ เราจะเปิดตัว เก้าสิบสาม กับ เก้าสิบสี่ เทียบกันนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่า เก้าสิบสาม กับตัว เก้าสิบสี่ เรื่องยิง เรื่องจ่าย เรื่องเลี้ยง เรื่อง defense แทบไม่ต่าง วิ่งก็เท่ากันนะครับ แล้วก็เรื่องของ stamina เนี่ยหายไปถึง สาม มันเท่ากับไหน มันเท่ากับตัวส้ม ซึ่งถ้าใครมีตัวส้มอยู่ขายมาทำตัว เก้าสิบสี่ แล้วเหลือเงินใช้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่เลย เพราะมัน stamina เท่ากันใช่ไหม ใส่ marksman ลองเทียบซ้ายขวาดูจะเห็นว่า bug ไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ดูด้วยสายตาเอา จะมี stat ที่ต่างจากตัวดำแค่เพียงเรื่องของ agi ที่มากกว่าหนึ่ง balance ที่มากกว่าหนึ่ง compose ที่มากกว่าหนึ่ง เรื่องยิงมัน มันเดี๋ยวมันใส่ marksman มันก็พอๆกัน ความอึดพอๆกัน แต่ผมเชื่อเลยนะ ว่าเล่นเนี่ยไม่เกิดความต่าง แบบเห็นได้ชัดแน่นอนนะครับสำหรับตัว เก้าสิบสี่ กับตัว เก้าสิบสาม นะครับ แต่แล้วพูดแต่มันก็ง่ายนะครับ ผมพูดเป็นตัวแทนทั้งคนที่มีเงินซื้อ กับคนที่ไม่มีเงินซื้อแต่อยากจะหยอดนะครับ นักเตะใบนี้มีเวลาทำ สามสิบ วัน ถ้านักเตะในคลังตัวเองที่มีประหยัดเงินไปได้ล้านกว่าเนี่ย อาจจะเหลืออีกประมาณเกือบๆล้านที่จะหยอดไปได้ถึง สี่ อาทิตย์นะครับ ก็หยอดหยอดไปแล้วก็เลือกแพ็ค untrade แล้วก็ใส่ยับใส่ยับได้เงินมาก็มาซื้อตัวทำเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ความคิดที่ผิดอะไร แต่ลองคิดดูดีๆนะครับว่าอีกหนึ่งเดือนเนี่ย ผมคิดว่าอีเวนต์ใหญ่จะผ่านไปสองชุด Icon Swap เนี่ยยังมีอีกนะ ก็เผื่อจะแลกได้ถ้าใครยังไม่ได้แลก Icon Swap แต่ผมคิดว่ามันจะไปใกล้เคียงกับในส่วนของ Team of the Season แล้วนะครับ ซึ่งก็ลองตัดสินใจดูดีๆนะครับ ตัดสินใจอยู่ดีๆว่าจะทนรอเป้ถึงเวลานั้นไหวไหม แต่ถ้าไม่มีงบก็ทำแบบนี้ได้ ส่วนคนที่มีเงินเหลือ แบบหรือใช้ตัว เก้าสิบห้า อยู่เนี่ยขายไปใช้ตัวเนี้ยก็ได้นะครับ ตัว เก้าสิบสี่ ก็ได้ ใครที่จะซื้อตัว เก้าสิบสาม ผมคิดว่าถ้าสมมติยังไม่มีเป้เลยแต่มีเงินก้อนถือไว้เนี่ย ถ้าเป็นผมผมกดตัวนี้แน่นอนนะครับ กดตัวนี้แน่นอน หรือไม่ก็ตัว เก้าสิบห้า ไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่ เพราะว่า stamina มันเท่ากับตัว เก้าสิบสี่ safe safe กดตัว เก้าสิบสาม ดีกว่านะครับ ลงก็อาจจะแบบหลักแสน แต่ตัว เก้าสิบห้า นี่ก็ เดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากันว่าจะยังไง มัน มันต้อง ถ้ามันติดดำอีกมันจะกลายเป็น เก้าสิบหกไง มันจะใกล้ตัวเยียแล้ว แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ยอมให้ติดดำอีก ถ้าเปเป้ไม่ได้ระเบิดฟอร์มเถิดเทิงนะครับ แต่ตัว เก้าสิบเจ็ด เนี่ย มันจะลงถ้าบัปเป้มันเป็น Team of the Season ซึ่งมันยังอีกนาน เพราะว่าลีกเอิงเนี่ย เอ่อ Team of the Season เนี่ยมันจะมาหลังลีกอื่น ซึ่งมันใช้เวลาเกิน สอง เดือนแน่ๆ ถูกไหมครับ เกือบเกือบสองเดือนหรือเกินแน่ๆ มันไม่ได้ลงง่ายๆ มันมีเวลาเล่นอีก สอง เดือน แต่ถ้ามันมาตัวเนี้ยลงไปต่ำแน่ๆ ลงไปเป็นหลายแสน แล้วมันจะดันราคาตัวส้มลงไปอีกนะครับ ตามกลไกตลาด แต่ถ้าหากว่ามันมัวที่นั่งคิดเรื่องราคาก็ไม่ได้เล่นสักทีใช่ไหม ผมก็ขอฟันธงได้ว่า ถ้ามีเงินแต่ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อตัว เก้าสิบสาม ถ้ามีตัว เก้าสิบห้า อยู่แล้วจะขายไปทำตัว เก้าสิบสี่ ก็ไม่แย่ ถ้ามีตัวเยอะแต่ไม่มีเงิน ก็หยอดตัว เก้าสิบสี่ ไปได้ไหม ก็ได้ เพราะว่า Icon Swap ก็จะมานะครับ แพ็ค Re-Season ก็เพิ่งมานะครับ นี่คือการวิเคราะห์ในในแบบของผมนะสำหรับการตัดสินใจจะใช้ไม่ใช้ Mbappe นะครับ แล้วก็มีคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูมาด้วย แต่คือผมก็วิเคราะห์ในไลฟ์ไปแล้วว่าค่าทำ สามแสน ก็ค่อนข้างจะโอเคนะ มันก็สมกับ stat มันที่เยอะ แต่ว่าเท้าสามนะครับ แล้วก็ work rate mid mid ก็ไปเก็บเงินใช้กลาง box to box ทั่วไปก็จะดีกว่านะครับสำหรับ Mbappe เนี่ย ตามเวอร์ชั่นที่โชว์ให้ดูเนี่ย ผมก็สรุปได้ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าหากว่าใครจะซื้อไม่ซื้อลองฟังผมแล้วก็ลองขมวดดูว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในหมวดไหนนะครับ ถามว่าตัวผมจัดไหม ตัวผมยังไม่จัดนะครับ ผม เอ่อกำลังจะพยายามรีวิว อาร์ ไน นะ แต่ว่าไม่รู้จะเก็บเงินทันหรือเปล่า ก็เดี๋ยว ประมาณนี้ทุกคน ผมขอไปคุยกับคนดูในไลฟ์ แล้วก็เปิดแพ็ค แปดสิบห้า บวกกันก่อนนะครับ ก็ผมเปิดเล่นกับคนดูในไลฟ์ทุกคืนอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ บ๊ายบายครับ